สวัสดีครับสายโรคบ้าเที่ยววันนี้อูสปริงไนเอ้ยอูนอนสปริงเอ้ยอูโรคบ้าเที่ยวนะครับ ช่วงนี้กระแสความนิยมของ True Wireless กำลังมาแรง เราก็ทนกระแสกันไม่ไหวนะครับ เราจะขอแนะนำตัว True Wireless Tonebuds จากร้าน piranya เสียงดีคมชัดในราคาสบายกระเป๋าหูฟังสัญชาติไทย ในราคา 850 บาท
เดี๋ยวเรามาแกะกล่องดูดีไซน์กันก่อนนะคะ มีสีดำเรียบหรู มีก้าน Ear In ใส่แล้วไม่เจ็บหู และมีขนาดจุกให้เลือกหลายขนาดด้วยกัน สามารถรับรองบลูทูธ 5.0 ได้ มี IPX4 สามารถใส่ออกกำลังกายได้ และแน่นอนว่าสามารถใช้ต่อเนื่องยาวกันได้ถึง 3 ชั่วโมงเลยทีเดียว พร้อมกับกล่องเคสที่สามารถชาร์จได้ถึง 4 ครั้งด้วยกัน และมีระบบ Touch Control รับสายวางสายได้เอง
วันนี้เรามี หนูทดลอง ที่ไม่เคยใช้หูฟังมาก่อน โดยเรามี 3 ยี่ห้อ มี Tonebuds piranya มีอีก 2 แบรนด์ดัง ที่ราคาหมื่นกว่าบาท 1 อัน และ 500 กว่าบาทอีก 1 อัน เราจะให้หนูทดลองตัวนี้มาทดสอบดูว่าหูฟังอันไหนดีที่สุด และประสิทธิภาพเป็นอย่างไรบ้าง ติดตามได้เลยครับ มาครับสำหรับหูฟังตัวแรก ไม่บอกยี่ห้อนะครับ เราจะมาให้หนูทดลองตัวนี้ลองกัน สำหรับหูฟังแรกลองใส่นะครับ
ข้างไหนอะไม่เอา ใส่ยากอันนี้ได้
ยัง
โอเคโอเคไม่ใส่ยาก
เป็นไงครับ
ก็นุ่มนะ ก็โอเค ดูมันก้องก้องดีอะ แต่มันต้องเป็นก้องก้องหรือเปล่าก็ไม่รู้ก็โอเคอะ ได้
ครับหูฟังตัวที่2มาครับหูฟังตัวที่2
ใส่ไงใส่ปะนี่หรออันนี้น่าใส่ง่ายกว่าเยอะแค่นี้ไหม ก็เสียงโอเคนะเสียงชัด แค่ว่ามันไม่นุ่มกว่าเมื่อกี้แต่ว่าก็ถามว่าชัดไหมก็ชัด คมชัดดีถือว่าโอเคไม่แตกอะเสียงไม่แตกถือว่าใช้ได้
มารีวิวตัวสุดท้ายนะครับ ตัวนี้เจ้าตัวนี้กันเลย
ใส่ข้างไหน ไม่ใช่ ใส่ยาก ไม่อยู่อ่ะ ไม่ใส่ยากเอาต่ออีกนะ เปิดเลย
ครับ
โอ้อันนี้เสียง ไม่ค่อยโอเคเสียงแตกอะแต่ว่า ถามว่าโอเคไหมก็โอเคแต่ว่าเราว่ามันใส่ยากอะไม่ work ไม่ work อันนี้ไม่ work มันไม่เข้าหูเราด้วย
หูฟัง Tonebuds ก็ถือว่าเป็นหูฟังที่ ผมลองอะไรให้ดูอย่างหนึ่ง ไม่หลุดออกจากหูนะครับ อันนี้รับรองเวลาคุณออกไปออกกำลังกายวิ่ง ไม่หลุดออกจากหูคุณแน่นอน หูฟังตัวนี้ถือว่าหลังจากการทดสอบนะครับ เป็นหูฟังที่ค่อนข้างดีเลยทีเดียว ถึงจะเปรียบไม่ได้กับราคาของหมื่นกว่าบาท แต่ผมว่ามันใกล้เคียงมากนะครับ หากใครสนใจสามารถสั่งซื้อได้ที่ Facebook Piranya Piranya นะครับ แต่เดี๋ยวก่อนหากคุณซื้อผ่านช่องทางโรคบ้าเที่ยวแน่นอนว่าคุณจะได้ส่วนลดพิเศษ เพียงใส่โค้ด PiranraXIMeenVlog ซื้อได้ในราคา 590 นะครับ จากราคาเต็ม 890 ขอย้ำนะครับ โค้ดนี้ใส่คุณจะได้ราคาพิเศษ เพราะเราคือโรคบ้าเที่ยว